สวัสดีนะคะ วันนี้เพื่อนๆยายฉิมพาเดินออกมานอกบ้านนะคะ เอาเสื้อถัก crochet สวยๆมาฝากนะคะ ลาย crochet สวยๆ มาดูหน้าบ้านกันนะคะ แล้วก็ผ้าคาดผมนะคะ เอามาฝากทุกคนเผื่อเป็นไอเดียนะคะ เสื้อคลุมนี่ถักเองนะคะ จะเป็นเสื้อคลุมแบบนี้ แล้วก็เราก็จะมีหมวกนะคะ เป็นหมวกลายใหม่นะคะ อันนี้อยู่หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านเราก็จะเป็นหิมะขาวโพลนไปเลยนะคะ ช่วงนี้หิมะขาวโพลน ลมดีอากาศดีเมื่อเช้ามีแดดนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีแดดแล้ว แดดหายนะคะ ก็มาเลาะหน้าบ้านกันบ้าง อยู่แต่หลังบ้านแล้ว อืม อยู่แต่หลังบ้านเราก็มาอยู่หน้าบ้านบ้างนะคะ เอาเสื้อสวยๆมาให้ชม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเป็นไอเดียให้ใครนะคะ เราก็มาหน้าบ้านด้วย หน้าบ้านเราก็มาดูเพื่อนบ้าน ผ้าคาดผมนี่ก็ถักเองนะคะ ทำเองทุกอย่าง หิมะก็ตกนะคะ วันนี้หิมะตกอีกแล้ว ตกทุกวันนะคะ หิมะตกทุกวัน ก็พาเพื่อนๆมา เดินหน้าบ้านบ้าง เดินแต่หลังบ้านแล้วรู้สึกว่าจำหลังบ้านยายฉิมได้แล้ว ก็มาหน้าบ้านกันบ้าง ก็สวัสดี ทุกท่านเลยนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็มา เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ มาเล่นหิมะที่ฟินแลนด์กับยายฉิมนะ จริงๆแล้ววันนี้ว่าจะคุยเรื่องหวย เรื่องหวยนะคะ วันนี้หวยออก แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปดูว่าหวยออกอะไร ก็เลย ก็เลยยังไม่รู้ค่ะว่าจะคุย อะไรดีนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวหน้าบ้านแล้วกันเนาะ มาชมหิมะ แล้วก็มาชมเสื้อถักสวยๆนะคะ อันนี้เป็นลายต่อดอก ลายดอกเม็ดข้าวโพดมั้งคะ แต่เราจะทำให้มันเป็นดอกกลมๆอย่างนี้ ยังไม่ได้ทำคลิปลงนะคะ แต่ว่าเอาเสื้อมาโชว์ก่อน เพราะว่ายายฉิมได้ใส่ประจำเลย มันอุ่นนะคะ ไหมพรมเนี่ย อุ่นมาก เราไม่ไปไหนค่ะ เราอยู่แต่หน้าบ้านเพราะว่ามันหนาวนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะเอาหมวก เอาหมวกลายดาวนะคะ ตัวนี้เป็นลายดาวที่เรา ถักใหม่นะคะ ลายดาวลายนี้ เป็นด้ายคอตตอนนะคะ แต่ทีเนี้ยมัน ถ้าจะทำลงคลิปอะมันจะยาวเกินไป มันจะยากเกินไปยายฉิมก็จะขอตัดคลิปเป็นแบบว่า ทำทีละดอกให้ดูนะคะสำหรับคนที่ถักเป็นแล้วนะ มือใหม่ก็ต้องเข้าไปศึกษาไอ้ที่ถัก crochet มือใหม่นะคะยายฉิมจะถัก ลงคลิปเฉพาะคนที่ถักเป็นแล้วนะคะ ให้ดูลาย แต่ถ้าคนที่ถักเป็นแล้วเนี่ย แคปรูป ก็เอาไปดูลายได้เลยนะคะ ยายฉิมก็จะถ่ายเป็นรูปลงไปให้เขาเรียกว่าเป็น pattern นะคะ หมวกตัวเนี้ยเป็นลายใหม่ ใส่แล้วเราก็จะประมาณนี้แหละ นี่เลยนะคะ เราถ่ายคลิปกันหน้าบ้านแบบหนาวๆกันเลยนะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ใหม่นะคะ ก็ถักได้น่าจะ สองใบแล้วนะคะ มีสีดำด้วยแต่ว่า คือถ้าเราใส่ลายไปเยอะมันออกมาแล้วมันมันไม่สวยมันลายตาก็จะไปแก้นะคะ ใบสีดำจะไปแก้ ใบนี้ก็เลยเอามาโชว์เพื่อนๆก่อนนะคะ อันเนี้ยลายเนี้ยสวยมากเลยนะคะถักออกมาแล้วอะ ยายฉิมถักเป็นกระเป๋าด้วยนะคะ แต่ว่ากระเป๋าอะมัน <laughs> มันเอามาโชว์ไม่ได้นะคะ เพราะเราใส่ตัวอักษรลงไปด้วย <laughs> มันเป็นมันเป็นงานที่แบบว่ามันมันเอาเอามาโชว์ไม่ได้ ก็เลยจะเอาเป็นหมวกแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่ง ให้ยายฉิมด้วยนะคะ จะได้ ชมคลิปต่อไปกันแบบรัวๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเอางานงานฝีมืองาน crochet ที่เราชอบนะคะมาลง นะคะ ก็จะให้เพื่อนๆได้ ถักตามไปด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจเนาะโอ้ยมันหนาวมือมันสั่นกล้องก็เลยสั่นไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ See you next video. Thank you for watching and moi moi.